Okay. How do we want to do this?
เฮ้ย มีกวางด้วยเห็นไหมโรเลนโซ
เปิดคลิปให้หน่อย
จะบอกไงดีอะ
Mommy,
สวัสดีค่ะโรเลนโซสวัสดีครับก่อน
Mommy,
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เรากำลังไป Al Qudra Desert เราจะ ไปปิ้ง
Hi guys, today we're gonna go
ย่าง ใน ทะเลทรายกันค่ะวันนี้ เดี๋ยว ตามไปดูกันเลยค่ะว่ามันจะสนุกแค่ไหนโลเรนโซ
on a desert, guys, and
Hello guys, welcome back today.
hello guys, welcome back today because today we're gonna go in the desert.
And what we gonna do there in the desert?
We're gonna cooking.
Cooking what? We gonna do barbecue? You mean?
Yeah.
Do you have marshmallow for today?
Yeah.
Really? And what else you going to do? We're gonna put on the fire.
Mommy.
<laughs>
อันนี้คือ driver ของเรานะคะ
I have the mask. I'm driving to the desert, as every Friday now, just to go have a barbecue, have some fun, drive a bit up and down on the dunes.
So let's see how he drives in the desert.
Dun, dun,
Oh yeah, alone today we have no guides, we go on our own, so we need to pay some attention.
dun,
Okay.
dun.
And stay with us, you will see.
อันนี้คือถ้ำกลางทะเลทรายนะคะ อันนี้ทะเลทรายระหว่างทางที่เรากำลังจะไป
Guys, okay.
But are you sure this is the way to go?
No, of course not. I have no clue. I just want to reach the dunes over there. Now, wherever we see a nice dune where there is no grass on the sand, we get out. Look, you see where it is? That's where we had to go. You see?
Mm.
We always go there. So I'm sure I can find a way to go. We will find a way to keep him also very close.
Look.
Ah, but look, we can climb a dune here as well.
Where?
Here.
Yes.
Let's find a place where we want to stop. Look at this.
ตอนนี้นะคะเรากำลังหาทางเข้าไปทะเลทรายกันค่ะ เพราะว่าวันนี้ก็ตำรวจอยู่ๆก็ปิดกั้นทาง เราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะไปกันยังไงดี
Otherwise, we don't fit all in the car, no?
เรากำลังจะขับเข้าไปในทะเลทรายนะคะ คนขับรถก็ทำการปล่อย
ปล่อยลม
ลมก่อน เพราะว่าเวลาจะขับเข้าทะเลทรายอ่ะ
ปล่อยลมล้อ
เขาต้องเอาลมออกใช่ไหม
ใช่ ต้องเอาลมออกให้ไม่ให้ล้อแข็งเกินไป
Yeah, it will be okay. But the guy maybe got stuck.
No, he not stuck. He try to move.
He will try to go again.
But he can't go.
Your friend is okay, doing good.
We can do the park, the camping there, no?
You go too fast.
Where?
There.
No.
Shall we do it here, the camp?
Oi, oh, you.
Are you happy if we stay there? In this area?
Yeah, it's okay.
No.
This look good.
Is your friend following us?
So we can stay maybe here.
Yeah.
No?
ตอนนี้เรามาถึงทะเลทรายแล้วนะคะ แต่ที่จริงวันนี้มันไม่ใช่ที่ที่เราจะไป แต่ทำไงได้ พี่จอยดูวิวข้างหน้า
ท้องฟ้าสวย
You can't go there.
ดูดิ ดูแสงตรงนั้นนะ
อืม
เห็นไหม ลืมหยิบไอ้นี่มาเลย เฮ้ย มีกวางด้วยเห็นไหมโรเลนโซ Look
อุ้ยจิงโจ้หรือกวาง
Oryx Oryx มันเป็นอะไรอ่ะ ดูดิ นั่นอ่ะ
อุ้ยมีตัวไอ้นั่นวิ่ง
วิ่งอย่างเร็วเลยอ่ะโอ้ยโรเลนโซ you see that one? Look, it's very fast. Oryx
ไม่ใช่
เหมือนแพะทะเลทรายอ่ะ เรียกไม่ถูก
อ๋อ เดี๋ยวเราจะมาตั้งแคมป์กันนะคะ ช่วงนี้ที่ดูไบอากาศดีๆนะคะ อากาศดีมากเลย เหมาะที่จะมาขับรถกลางทะเลทรายนะคะ หรือว่ามา camping นะคะ อากาศดีมาก อากาศเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ ท้องฟ้าสวยมาก
เออ สวยจริงๆด้วยว่ะ So this is the road to the desert.
นี่เราจะไปไหนต่อคะ
เรากำลังจะไปถึงจุดที่เราจะต้องไปจอดรถนะคะ แล้วเราก็ต้องขับเข้าไปในทะเลทรายเพื่อไปตั้งแคมป์กันวันนี้
เป้าหมายแรกที่เราจะไปกันคือตรงนั้นใช่ ไหมคะ
But are you sure, Sina, this is the way we used to go?
ใช่ Yes. นี่แหละพี่จอย
นี่ไงเขาดูอะไร
ใช่ พี่จอยวันนี้สวยจริงๆนะคะ
อืม So now we go to another
Another dunes. Yeah.
dune.
It's actually the point that we always drop and we just go and do the camping there.
อันนี้นะคะ จุดหมายที่เราจะไปคือโซอันนั้นใช่ไหมที่มีเสาไฟ
ใช่ สายไฟฟ้าแรงสูงตรงนี้นะคะ เราก็จะเข้าไปตรงนี้กันแล้วเราก็จะขับรถขึ้นไปตรงสันทรายอะค่ะ เราจะมีสันทรายที่ประจำของเราที่เราจะเข้าไปกัน
สันทราย
ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะคะ
And we go, as we usually do.
Okay, so now
Yeah.
it looks like
Anyway, we will find another dune. It's plenty of dune.
ไปแล้วพี่จอยนี่ของจริงละ
ของจริงแล้วฮะ
ถ่ายไว้เลยนะคะ เราจะขึ้นไปข้างหน้านี่เลยนะ ดูข้างหน้านี่เลยนะคะ
อ่า
โอ้ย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 โอ
ไอ้ยโยตอนนี้เรากำลังจะขึ้นแล้วนะคะ
ย
Actually, I think I could do it.
อ้าว ไม่ร้องแล้ว ว้าว
This is the one.
Yes.
เออ exactly.
ว้าว
ถึงแล้วลูกถึงแล้ว
beautiful
ป๊าป๊า take him.
ตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดหมายของเราที่เราจะมาตั้งแต่คราวแรกนะคะ สวยงามมาก ดูพระอาทิตย์ตกสวยๆนะคะ ตอนนี้เราขึ้นมาสูงมากนะคะ มองลงไปข้างล่าง ยุย สุดลูกหูลูกตาก็เป็นทะเลทราย ดูพระอาทิตย์สวยๆ
เงียบมากท้องฟ้าสวยจริง
เป็น private มากเลยนะ
ได้
อุ้ย อันนี้เขามาตั้งแคมป์กับเราเหรอ ใครที่มาเที่ยวดูไบนะคะ พลาดไม่ได้นะคะ กับการมาเที่ยวทะเลทราย เฮ้ยแต่เหนื่อยอ่ะ โอ๊ย อะไรนะ ขี้อูฐตัวมันอยู่ไหนวะ กำลังจะมาแล้ว พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้ว ตอนนี้เราก็ทำการตั้ง จุดไฟนะคะ พอเราจุดไฟเสร็จนะคะ เราก็พากันออกมาขับรถเล่นนะคะ ปรากฏว่า รถติดทรายค่ะ ตอนนี้นะคะ รถของเราติดทราย เราก็ขอความช่วยเหลือจาก ชาวบ้านเขานะคะ เขามาช่วยดึง
Okay, 1,000 now? Check. Okay. Aspetta, aspetta, aspetta. Aspetta. Go. Go, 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 go.
ว้าว
Thanks, man. Ma sei portato via qualcosa? Ho sentito pure io, sorry. Okay, but this is toys. You can let him play.
เดี๋ยวมันจะไหม้อีกรอบนึง
Okay. How do we want to do this?
ตอนนี้เราก็กินอาหารเย็นกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ ต้องกลับกันแล้วนะคะ วันนี้ลมแรงมากนะคะ อากาศไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ ลมแรงแล้วก็ทรายเยอะนะคะ เดี๋ยว สำหรับทริปนี้นะคะ การ ดินเนอร์กลางทะเลทรายนะคะ camping กลางทะเลทราย ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เจอกันใหม่ทริปหน้า จะพาไปเที่ยวที่ไหน จะพาทำอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะคะ บ๊ายบายค่ะ ตอนนี้ก็นั่งผิงไฟอยู่ มืดมาก